โอเคครับทุกคนครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่YouTube Channel ของผู้พันก๊อบใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องผมด้วยนะจ๊ะ อ่ะมาเช่นเคยนะครับ Lucky Time รอบแรกของเราเพื่อนนี่ลุงสองมาเพลินนะครับแจ้งมานะเมื่อกี้ผมเพิ่งไปเล่นเกมหมาจงเวมาเพื่อนๆครับใครที่อยากเห็นความมัน โคตรๆของเกมนี้ ย้อนกลับไปดูได้ที่คลิปก่อนหน้านี้ครับกูบอกเลยโคตรเทพ <laughs> คือแต่งไม่เยอะหรอกนะแต่กูอยากจะอวดอะแค่นั้นแหละ <laughs> ก็ในกลุ่มก็จะแจ้งมาประมาณนี้เพื่อนครับนี่ ยังมีเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็มีคนแตกแปะมาเยอะแยะมากมายเลยว่ะทุกคน เขาบอกว่าแปะ12 คูณ 14นี่เห็นไหม ก็ ลุงสองเป็นไงบ้าง <laughs> ฮ่าฮ่า ไม่เทพว่ะ นี่12 คูณ 14นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นะก็รีวิวในกลุ่มก็จะประมาณนี้นะครับนี่ เห็นไหม นะครับ มีสมาชิกเยอะมากมายเพื่อนๆครับที่เข้ามาบอกนะวิธีการปั่นวิธีการเล่นเยอะแยะมากมายครับขออนุญาต โอ้โหใครแช่งใครแช่งมึงบอกกูมานะครับใครอยากจะเข้ากลุ่มก็อย่าลืมไปดูได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระทางการเงินเล่นตามแต่อย่างใดนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไปครับ 1643.70 นะครับก็ต่อมาจาก มาจงเวเนาะ แปะนี่ไปฮือกับมันไม่ได้นะครับต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับเราไปเบ็ดที่5 บาทก่อนแล้วกัน12 คูณ 14ใช่ไหมในกลุ่มนะเมื่อกี้ ลองดูว่าเราจะได้หรือเปล่าคนอื่นได้นะเราก็ต้องได้ด้วยดิใช่ไหม ก็เหมือนเดิมนะครับเช่นเคยนะเกมมาแปะมันต้อง ลากเวลาหน่อยนะครับใครที่ติดตามผมอยู่นะที่ดูคลิปเก่าๆผมนะก็ผมก็จะบอกประจำนะครับช่วงนี้แปะมันต้องลากเวลาหน่อยเพื่อนๆครับเฮ้ยแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าจะสังเกตได้เพราะว่า PG มันปิดไปนะครับ รูปแบบต่างๆของเกมการ คืออัลกอริทึมของเกมมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้เพื่อนๆครับ นะเดี๋ยวเราลองดูไปก่อนนะครับได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมค่อยไปหาวิธีการมาใหม่ ถ้าได้ถือว่ายังได้ผล แต่ถ้ามัน หมดเนี่ยนะแล้วก็เราเล่นเวลาเราได้แล้วอะคือเวลาที่เหมาะสมแล้วครับแต่ก็ยังไม่ได้อะไรแบบนี้แสดงว่าเกมมีรูปแบบการเปลี่ยนแน่นอนเพื่อนๆครับ ก็ต้องคอยติดตามดูแล้วกันว่า มันจะมีผลกับเราหรือเปล่า แต่ตัวนี้ที่เห็นคือคำนวณมาดีครับ ไปสักพักก่อนนะครับไม่ต้องรีบ เนี่ย คำนวณมาดีคำนวณมาดี ถือว่าโอเค โอ้ combo ก็ต่อเนื่องอยู่นะ10ไหมไม่เป็น10ครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มจะไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วเนี่ยครับมันจะเป็นช่วงๆเป็นระยะระยะของมันนะครับ เนาะก็ต้องใจแข็งสักนิดนึงนะครับ ฉาบช่องแรกไหม ไม่ได้ คำนวณต่อไหม ได้อยู่ จำไม่ใส่ใจเลยนะครับ12 คูณ 14ตอนนี้ในกลุ่มที่ รีวิวไม่ดูว่ามันกำลังจะแตกอยู่นะ ไม่ต้องกลัวนะครับเกมมันไม่ได้จ่ายทุกคนนะถ้ามึงโดนแดกก็ถือว่าเป็นเคราะห์ร้ายของมึงแล้วกัน <laughs> สุดยอดไหม นะครับก็มีหลายๆคนนะทักเข้ามาว่าทำไมผม ไม่เล่นให้บ้างนะคือกูจะเล่นให้ได้ยังไงกูก็ยังเล่นเสียเลยสัตว์ จริงไหม นะครับ รับบงรับปั่นนี่เชี่ยมีด้วยเหรอ นี่มันต้องแบบนี้ไหมครับมา scatter ขอหนึ่งตัวเพื่อนกระดานโล่งกระดานโล่ง มึงต้องตกนะ นั่นไงกูว่าแล้วนะครับ12 คูณ 14หมุนยังไงดีวะ หมุนล่างก่อนแล้วกัน กดพอพานเรืองแสงเพื่อนๆครับ ขอให้มันกระพริบกระพริบ3 ครั้ง1 2 3อูปะ มาอีกทีหนึ่ง1 2 3ครับ อุปะ ด้านบน นี่กูจะตายกับด้านบนนี่แหละเป็นประจำ เฮ้ยผ่านแล้วคนงามขอทีนึง เฮ้ยเจ๋วเจ๋ว ผ่านครับทุกคนครับ12 คูณ 14มาเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า เข้าหรือเปล่า ของฟรี ของอ้าว ของอ้าว <laughs> มาแล้วคำนวณแรก แล้วก็อาจจะเป็นคำนวณสุดท้าย เพราะมันคือของฟรีทุกคนครับ เฮ้ยโอ้โหมึง ไอ้เหี้ยมึงไม่คำนวณให้กูเลยว่ะไอ้แปะ แปะครับแปะแปะแปะ ลูกช้างขอร้องแปะแปะคำนวณลูกช้างมาเถอะครับ แปะครับแปะเอาดีครับได้ลูกเคต่อเนื่องครับ ได้ลูกเคต่อเนื่องครับขอชามหน่อยเพื่อนช่องสามมึงไม่ต้องชามไหมกูละแปะ โอ้ย นี่แน่ ไม่ได้ว่ะ โอเคไม่เป็นไรครับไปลุ้นกันต่อ bet 10ไป อุ้ยเยอะเดี๋ยว bet 10เยอะเกิน ลุ้นหน่อยแล้วกันยังไม่ถึงเวลาของเรานะครับ ให้มันเลย10 นาทีไปก่อน กลับมา bet 5เหมือนเดิมนะครับ อุ้ย โอ้ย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 พ่อแม่พี่น้องโอ้ยโอ้ยบักห้านี่มาครับ30 บาท อุ้ยลูกเคเฮ้ยเปลี่ยนสวยๆหน่อยเปลี่ยนสวยๆ อุนตะ เอาไป อุนตะ หัวใจไม่ใช่เซเว่นสมัยซิมี่มา ไอ้ที่มันดังได้ไงวะ หัวใจไม่ใช่เซเว่นสมัยซิมา คือผมแปลออกเลยนะเขาบอกว่าหัวใจนั้นไม่ใช่เซเว่นเอาซอสมาเอาซีอิ๊วมา ไม้ตก มาขอ sample ซื้อสักทีก่อน เดี๋ยวขอคำนวณครั้งหนึ่ง เอาซอสมาเอาซีมา เทคไว้เว้ย ไอ้พุทธัส บัตรสเอาซอสมาเอาซีมา ไปครับ12 คูณ 14ไปต่อ เปิดหัวโคตรสวยเลย เชี่ยมูลแรกดำเลยว่ะ เอาซะมาเอาซีมา ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็มีคำนวณต่อนะครับถ้า scatter ไม่มา นั่นไงกูว่าแล้ว มา scatter ตกมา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 สาธุสาธุ มาอีกสักทีนึง เฮ้ย เฉียดชิบหายเลย กูว่าแล้วแม่งเอ้ยตกตำแหน่งเดิมเป๊ะ เอ้ยผ่านครับ ด้านบนอ่ะเป็นตัวที่เสี่ยงที่สุดเลยนะจะบอกเลย ใครหมุนยังไงไม่รู้แต่ด้านบน เห็นไหมล่ะทุกคน โอ้โห บอกแล้วนะครับเอาซะมาเอาซิมา <laughs> ไอ้เหี้ยมันเอาลบออกจากหัวไม่ได้เลยว่ะคำนี้หัวใจนี่ไม่ใช่เซเว่นเอาซะมาเอาซิมา ไปหาดูได้นะครับผมเชื่อว่าใน YouTube ก็มีลงนะ <laughs> ดีเจน้องสาวดีน้องสาว น้องน่ารักมากเลยนะครับบอกเลย มาของฟรีของฟรีของฟรีเบ็ด10ของฟรีเบ็ด10เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมมากดอีกมาเลยกดรัวๆมันครับกดรัวๆกดรัวๆกดรัวๆกดต่อกดรัวๆกดรัวๆไม่นับฟงไม่นับไฟมาแล้วเฉยกดรัวๆกดรัวๆอีกทีนึง อีกทีนึงกดรัวๆมาด้านบนก็เหมือนกันครับด้านบนเคียงมองกูพังแน่เลยอย่างนี้ มาผ่านอีกทีนึง เย็นโดมันจะคุ้มค่าเมาส์ไหมเพื่อนๆครับเมาส์กูพัง มา ว้าวอีกแล้วว่าหมุนแรก คือถ้าเปิดหัวด้วยหมุนแรกและไม่คำนวณนะครับโอกาสที่ รอบนั้นอ่ะมันจะเกลือมันจะแบบอะไรเงี้ยมันก็ เยอะเยอะบอกเลย เห็นไหม เห็นไหมล่ะทุกคน มานี่มันต้องมาประทัสประทัส ลูกทัสลูกทัสโอ้โห ลูกเจ ลูกทัสลูกทัสช่องสองแถวสองลูกทัส ไอ้ไหลของมึง เหี้ยของฟรี เออ เออ เออโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่แปะได้อยู่ scatter ขอหนึ่งตัวก่อน scatter ขอหนึ่งตัวก่อน scatter ขอหนึ่งตัวก่อนไม่มาครับซื้อเลย500 500เฮ้ยมันวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้บ่อยเลยนะ เห็นไหม เดี๋ยวมันก็จะมาตกประมาณนี้ก็ดูนะ เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครั้งแรก เห็นไหมมันอยู่ประมาณนี้เห็นไหม <laughs> เฮียมึงกูซื้อเบอร์อย่างเดียวไม่ถูกนะกูบอกเลย หมุนสล็อตนี่กูไม่แพ้ใครเหมือนกัน มาเอาซะมาเอาซีมาเอาซะมาเอาซีมา โอเคครับทุกคน ผ่าน12 14 บาทนะครับแต่ยังไม่จ่ายนะโอ้โหในกลุ่มมันเป็นเล่นยังไงแตกวะ เหมือนเดิมครับหมุนแรกยังว่าวเหมือนเดิม หมุนสองก็ยังว่าวแดกเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับทุกคนครับ ไอ้ที่กูไม่หมุนแล้ว12 คูณ 14อ่ะ ไอ้หมุนเกือบตายไหมครับลุ้นเกือบตายเนาะดูดิ อือหือ หมุนสุดท้าย เฮ้ย นี่นึกว่าจะได้ชื่นชมแปะนะครับแปะ หัวออกมาครึ่งนึงไหมครับ ได้434 บาทขาดทุน <laughs> เอาซะมาเอาซีมา วันนี้กูลบคำนี้ออกจากหัวไม่ได้เลยไหมครับ <laughs> มาต่อ อันนี้เริ่มเข้าแดนของเราแล้วครับแดนเราตอนนี้15 นาทีนะครับ อ่ะ12 คูณ 12วะลองดูแตกไหม ขอให้มันหมุนผ่านก่อนอันดับแรกตกประมาณนี้เดี๋ยวต้องมันตกดำเพื่อนๆครับคอยดูนะมันจะตกดำไหม เอ้ยผ่านว่ะทุกคนเฉียดนิดเดียวมาด้านบนหน่อย เอาซอสมาเอาซีอิ๊วมา อีกทีหนึ่งไอ้ยาหมุนยาวๆโอ้โหได้อยู่ครับทุกคนมาครับ12 คูณ 12แม่12 คูณ 14หมุน 3-4 รอบ ได้แดกเฮียอะไรเลยนะครับนี่มันต้องแบบนี้ดิเอาดิ มันต้องแบบนี้ดิ มันต้องแบบนี้ดิ มันต้องมีคำนวณแบบนี้สวยๆหน่อยเนี่ยสวยๆหน่อยนะ ไม่สวยปะ มันต้องแบบนี้ดิเอาดิเอาดิเอาดิแม่งเอ้ย เยโด ฉาบหน่อยฉาบหน่อยเพื่อนฉาบสวยมากเลย ไอ้เหี้ยล่ะกาไปตกเป็นไอ้ซองแดงนะครับ นี่หมุนตั้งเยอะตั้งแยะ อีก8หมุนครับ อีก8หมุนครับทุกคนกูบอกเลยเข้าแดนกูแล้วตอนเนี้ยเข้าแดนกูแล้วเพื่อนๆครับ ยังไงโอ้โหเหี้ยลูกคิวไม่ตกว่ะช่วงแรกถ้าคิวตกมันจะแตกเป็นวายมาอีกนะครับ นี่มันจะแตกเป็นวายมาประมาณนี้โอ้โหถ้าวายมันคิดดูติดกี่ตัว สวย อย่าสั่นเบิด โอ้โห ปลา เด็ดเด็ดไปเลย540โอ้โหโอ้ my god เธอโอ้ my god เธอโอ้ my god เธอผมบอกแล้วเข้าแดนเราแล้วครับ15นาทีเนี่ยเข้าแดนเราเลย นะ <laughs> มันต้องแบบนี้ครับทุกคน แม่ อีก2หมุน อีก2หมุน ไอ้จ้ะอีกหมุนสุดท้าย โอเค เรียบร้อยโอ้โหเชี่ยกลับมาได้ว่ะ ซื้อไปซื้อมา นี่เลยครับเข้าแดนเราแล้วไหมมันก็จะแตกแบบนี้เลยครับเพื่อนๆครับอ่ะก็ บูไปบูมาไหมครับก็ถึง 2,000 อยู่ดีนะเพราะว่าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ครับผมเริ่มต้นทุนรอบนี้ได้ ด้วยทุน150 บาทเท่านั้นนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เล่น2เกมได้กำไรมาเกือบ 2,000 นะเนาะขาดอีก50 บาทเอง นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยเพื่อนครับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มลัคกี้ไทม์นะก็อย่าลืมไปดูที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับ ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเฮ้ยเหนื่อยว่ะเอาซอสมาเอาซีมา <laughs> ไปแล้วครับทุกคนครับสวัสดีครับ